ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะเช้านี้ก็ ช่วงเช้าเย็นนะคะทุก หนาวนะ สายๆมาก็ร้อนเช่นเคยนะคะ ตับแตกนะทุกคนร้อนตับแตกเลย เช้านี้ก็เป็นอีกวัน เราก็เตรียมของใส่บาตรกันเช้านี้นะคะก็เป็นนี่ข้าวโพดที่มินน้อยปลูกนะคะ ได้กินแล้วข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะ พระก็จะแต่วันนี้ก็จะน้อยอยู่ เมื่อวานนี้11 องค์ วันนี้เหลือ9 องค์นะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
รู้แล้วเราพ้นกายไปละได้เราโซเราลบมือแล้วลูกเอ้ย <laughs> นี่นะคะก็ทำบุญไปด้วยนะก็กินไปด้วยนะเดี๋ยววันนี้ก็ เห็นว่าช่างใหญ่จะมาหรือยังไงนะทุกคนรอดูเนาะ ถ้าช่างใหญ่มาก็จะเก็บฝากช่างใหญ่เนาะ ไปฝากแอดมินน้อยด้วยนะทุกคน นี่ไป นี่นะก็แล้วละ
อันนี้ดีเลยนะ
มันพระอันนั้นแม่ S11 ชุด ให้พ่อลูกใส่บาตรนะคะวันนี้ มีนักก็ได้ดอก เอา <laughs> ถ้าเราก็ปลูกไว้ก็ได้กินด้วยได้ทำบุญด้วยนะคะ ยกชูงร้ายนะมันจะรีละตกคืออยู่ไกลดิเดี๋ยวมาจ่องบลูกว่ะ <laughs> อยู่คนละที่ เจ้าบดแล้วลูก เรื่องนักก็ได้เหรอ <laughs> ยายกองไปฝากวัดแล้วนี่นะคะ เขาก็จะทำกับข้าวเนี่ยไป ถ้าไม่ได้ไปเองก็ไปฝากที่วัดนะทุกคน ฝากคนที่เข้าไปลงวัดกัน โอเค นี่เพื่อนๆมารอแล้ว โอ้ยายไหมได้อะไรไปกินลูก โอ้โหได้ขนมห่อใหญ่แท้ หนูเอาไปทำอะไรอ่ะ ครับ โอ้ไปทำกับข้าวเหรอ เอาคะแนนเหรอ อ้าว รถครูก็จอดไกล โอ้ย ยืนได้อยู่นี่ <laughs> ไปอยู่หัน <laughs> เออ มันจะไปซื้อแตงโม นี่วานเราเก็บเมื่อวานนี้ ว่าจะแกงไม่ทันจ้อย เมื่อเช้าได้พอดีอุ่นแกะข้าวโพดแล้วก็อุ่น แต่หลายอยู่ได้เนาะเฮ้ยนี่ ถ้าแถวผู้เขาไปเก็บก็เริ่มออกอะไรเดี๋ยวนี้
ทำแจ้งเลย
นี่แหละ โอ้
ได้ป่านะป่าโบย
ป่าปิ้ง
เอาทำไมเนี่ย อะไรวะ โอ้โห
เออเขาได้มะขาม
เขาเอาผลดีมาผม
ที่รีบมาแล้วบ่
มะขามเจ้าบ่ยาย
ที่นั่งอยู่มะขามอยู่บ่
ฮะ
ของอันนั้นดิ เอาเรื่องวะ โอ้ยคนเจ็บท้องนะวะ
โอ้
เจ็บท้องอยู่
ไปกินตำหุ่งบ่
ทำ
เนาะ โอ้มะขามเพื่อวันนี้นะ
มะขามเขาบอกว่า
อ๋อ
โตเห็นแล้ว
ฮะ
โตว่า โอ้ยเห็นได้นะก็ค่อยกระเกะอยู่นะ
มีมะขามหวานนี่ไหน
โอ้ อีวัน
อ๋อ ของป้าต้อมนะบ่
เออ นี่นะ อันนี้พัดถุงละ100
อ๋อ
เกะแล้วอันน่ะเออของเขา
โอ้แกะเรียบร้อย
เออสองอันนี้ อันนี้พัด
มะขามหวาน
60 บาทอันชุดนั้นนะ20 บาท เบิ่งมึง
เออซื้อพ่อกินถุงละ20 บาท
อืม
นี่
ถุงละ 20
มันก็เป็นมะขาม ตกเกตนะจังน้อยแต่ก็พอกินอยู่
เออ ถุงละ20
ทางคุณก็ขายแตงโมนะ20 20หมูไม่เบ้นเอาเขาเข้าไปส่ง แดงอยู่ มันไผ่มันมั่นแล้วเฮ้ยเลอะแตงนะ เอ้ย มันเพิ่มมันมั่นได้บางเธอก็มีแดง แล้วแต่ดงไผ่ดงมัน
นี่มันก็ต้อง
เอออันนี้น่ะ แมน แมนมันอยู่ทางในมันส่องไม่เห็นได้ นะแตงโมนะคะช่วงเช้าๆนะ รถตลาดก็จะมีรถขายกับข้าวรถขายแตงโมแต่ก็พอซื้อนะ ลูกละ20 บาทยาย
เออ
ลูก20 บาท3 ลูก 50แต่ก็แดงอยู่ชุดนี้นะ
ซื้อกินโง่นะรถกับทุกคน
โอ้สงสัยละมายาย
อืม
เจ้ากินต้มงูนั่นล่ะ
เออกินกับนี่ค่ะ แล้วยังอยู่ถุงนึงนี่เอาไปต้มกินคือเรื่องบางบัดกินได้หรอ
<laughs> ถ้าค่อยสิกินก็ธรรมดา
นี่แล้วคือผสม
เออ
เอาไปสอนไม่ดี
ลุยงานแต่เช้าแท้
นี่
ว่าลุยงานแกะมะขามแต่เช้าแท้
เออลุงลงไปกินข้าวให้ได้กินเพื่อนเพื่อนคือ
โอเคอึกนะมายาย
เอ๊ะนะ
ป่นจำเจียว
เอาไปกินนี่เอา
อืม
กินของเก่า
<laughs>
กินหอยนานบ่นะ
มาเห็นท้องไม่ดีนะกินหอยกระพิษ
เออ
กินต้มงูกระพิษ
ไปหากินยาฆ่าเชื้อน้ำมาซื้ออยู่ไม่ได้กินตะเหิงนะ ไปกินยาฆ่าเชื้อนะเออใครแน่
เออใครแน่วะติ
เออ เรามาเมื่อพัดเราบอกมี โอ้ยว่ะโอ้ยเห็นมันมี เก่งเกะสมบัติ มีเข่ง
มันแข็งบ่ยาย
มันก็ดี
เอาเห็นเปะหลายพัดเปะโพดแกะเนี้ย
เออ จะเหมาะอยู่มืออื่น
เอา ข่าวพัดเปะโพดปะตะแดดเจ้าพัด
เออ ตะเหมาะได้
แห้งโพดปะตะเหมาะบ่เนี่ย
คือมาเบิ่งว่าเห็นไหนล่ะ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะก็หารายได้เสริมนะคะเนาะหลังจากที่แข็งแรงแล้วยายอื่นก็นะคะ
เอาเลย
แกะมะขามไปนะคะมีเพื่อนด้วยยายกองด้วยป้าปานด้วยป้าแยงแม่โอนะคะอยู่ที่กระท่อมนี้ทุกวันนะวันนี้สวยๆก็คงจะมาชุมนุมกันต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
ของอันนี้นะมันโต